สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาคั้นส้มผักค่ะพี่น้องค่ะ ส้มกะหล่ำปลีสีม่วงค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาลงมือทำค่ะ กะหล่ำปลีสีม่วงครึ่งกิโลค่ะพี่น้องค่ะ เกลือ 3 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จั่งคั้นง่ายเด้อพี่น้องเด้อ คั้นมันพี่น้อง คั้นไปจนว่ามันยุบนะคะพี่น้อง คั้นจนว่ามันอ่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เกลือจะทำให้มันอ่อนลงค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มอ่อนแล้วจ้ะ คั้นนานนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามันยุบแล้วก็แสดงว่าใส่การได้แล้วค่ะพี่น้อง มันถืกน้ำเกลือนี่ค่ะ ใส่ได้แล้วพี่น้อง บัดนี้สิล้างน้ำเกลือเด้อพี่น้อง ล้างน้ำเกลือค่ะ น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง ล้างน้ำเกลือออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ล้างน้ำเกลือออกค่ะพี่น้องค่ะ หากล่องมาใส่ไว้ค่ะพี่น้อง ปั้นออกค่ะพี่น้อง ให้น้ำเกลือมันออกค่ะ ล้างน้ำเกลือพี่น้อง ปั้นน้ำออกจ้ะ พอล้างน้ำเกลือออกแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาสิปรุงเด้อจ้ะ ปรุงบัดนี้พี่น้อง น้ำซาวข้าว ใส่ไปให้ท่วมผักค่ะพี่น้องค่ะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง ปรุงนี่ค่ะพี่ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ผงนัว 2 ช้อนชา ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คนเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ส้มกะหล่ำปลีสีม่วงค่ะพี่น้องค่ะ ทำง่ายๆค่ะพี่น้อง ปิดฝาตั้งไว้ข้างนอกเด้อค่ะ บัดมันเปรี้ยวจั่งเอามากินเด้อค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง